โบว์ เมลดา หยอดอาเล็กธีรเดชเรียกได้ว่ามีโมเมนต์หวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวอารมณ์ดีอย่างโบว์ เมลดาเพราะหลังจากที่ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามไม่ขาดล่าสุดก็เริ่มแซวออกสื่อแล้วเพราะหลังจากที่หนุ่มอเล็กซ์ออกมาโพสต์ภาพตอนที่กำลังนั่งเหม่อสาวโบก็เข้ามาคอมเมนต์แซวในอินสตาแกรมของฝ่ายชายเลยว่าเป็นไงอะงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เลยว่าเป็นแฟนเธออะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นแฟนกันไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นแฟนเธอไงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเมลดาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นน่ารักค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นคนที่เธอรักคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นแฟนคุณแน่ๆเลยงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวสาวโบกับอเล็กกันสนั่นเลยทีเดียวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ